พี่อยากถ่ายรูปกับอัญญาเหรอคะอ่ายิ้มมองกล้องนะโบก่อนไหนมองกล้องนะโบสิไหนมองกล้องนะโบอยู่ไหน รักน้องไหม จุ๊บน้องด้วยเร็วน้องพี่จุ๊บน้องก่อน โอ้โห จับแล้วจับแล้ว เอาเร็วไอ้วาไปเร็วจับน้องเร็ว
ไอ้บอกฝั่งนี้น้องอยู่ฝั่งนี้ เอ้ไปเจอน้องนี่แล้ว
จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
เจอกัน เจอกัน
อัญญาจุ๊บจุ๊บก่อน
เจอกัน
พี่อยากถ่ายรูปกับอัญญาเหรอคะอ่ายิ้มมองกล้องนะโบก่อนไหนมองกล้องนะโบสิไหนมองกล้องนะโบอยู่ไหน ทำไมถึงอยากถ่ายรูปกับน้องอะ น้องน่ารักไหม หืม น้องน่ารักไหม รักน้องไหม จุ๊บน้องด้วยเร็วน้องพี่จุ๊บน้องก่อน โอ้โห จุ๊บน้องเหรอ
ลาเนี่ย ฝากน้องไม่มีอะไรนะปะน้องไออัญญาเกะอะไรนะดูดิ ไปดูดิอัญญาเกะอะไร
ไหนอะไม่จุ๊บน้องอะ
ไปจูก่อนเลย
ไหนมาจุ๊บจุ๊บน้องก่อนเลย
เลยเดี๋ยวแกะแกะ
เอ๊ะ
เอ้ย เออไปวิ่งจากกันดิ เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วเร็วเร็ว
วิ่งเลยวิ่งเลย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะลุกขึ้นมา
หนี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 
อ้า น้องจะพี่จะจ๋าแล้วนะ ดูดู
อัญญาหนีแล้วหนี
ลุกขึ้นดิ
อัญญาหนีแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้นไปวิ่งหนีเลยวิ่ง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 เลย
หนีกันหนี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 
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไปจับน้องนี่ไปจับน้อง
เร็วเร็ววิ่งจับเร็วเร็วไปจับน้องก่อนเร็ว
เออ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 
เร็วเร็วเร็ว แล้วน้องวิ่งหนีไปไหนอะ
ไปจับน้องนี่ไปจับน้องนี่นะอ๋ออัญญามาจับพี่ดิ
เร็วอัญญาจับเร็ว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  อะไร เฮ้ จับแล้วจับแล้ว เอาเร็วไอ้วาไปเร็วจับน้องเร็ว
ไอ้บอกฝั่งนี้น้องอยู่ฝั่งนี้
วิ่งเป็นวงกลมเลยนะฮะ
ใช่
เอาเร็วเร็ว
แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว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 อัญญาแล้ว
อัญญาเร็วเร็ว
น้องพี่มาแล้วพี่มาแล้ว อัญญาไปจับน้อง
ฮึบดูท่าดูท่า ไหนล่ะพี่อ่ะ จับเร็ว
เดี๋ยวไปจับน้อง
จับน้องเว้ยเว้ยเว้ยหนีแล้วน้องหนี น้องจะหนีแล้ว
เร็ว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 จับกันดิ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 อ่ะอ่ะกระดิกระดิกระดิเร็วเร็ว โอ้ย กระดิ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 
น้องเหนื่อยแล้วเห็นไหมเนี่ย
แม่จ๋าดิ
จับได้แล้วสิ จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
อ๋ออ๋อไม่หนีแล้วไม่หนีแล้ว อ๋อ
อ่ะพักก่อนลูกเหนื่อยแล้วพักก่อน
ยังไม่เหนื่อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ค่อยๆครับ
อ้วน โอ้โอ้โอ้
อ่ะจูจูกันนะจูกันของแก้กันนะอันนี้ เอ้ย
ไม่ใช่อันนี้มันตั้งใจ
อ๋อแล้ว
ตั้งใจทำให้แบบว่าให้ตัวเองลง
ไปจูพี่ดิเอ้ยไปจูน้องนี่ละ
จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
จูกัน จูกัน
อัญญาจุ๊บจุ๊บก่อน
จูกัน เอามาสนุกแล้วยังไม่ตอบว่ามันสนุกเออตื่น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  ตื่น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 เอ้ยต่อต่อแล้วหัวโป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 นะ เออต่อแล้วหัวโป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 นะ ต่อแล้วหัวโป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 นะเออตื่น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 อ่าโปโปโปใช่ต่อแล้วหัวโปโปโอ้โอ้ตกใจ โอ้ยตกใจ ตื่นตื่นตื่นตกใจ เอออันยอมันไม่ตก
เดี๋ยว ระวังระวัง ตกพร้อมกันละฮาเลย
ตื่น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 ดูมาตัวนี้ตื่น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  ตื่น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 โอ้ย
อืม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 
ตื่นตกใจใช่ตกใจค่ะ ตกเออเฮ้ย ตกใจใช่ตกใจ เออเออเออ
อืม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 
เออเออเออ
กัดกอดกันกัดกอด
อมยังอมยัง
หนูเพิ่งเอามาให้พี่ฟ้าเมื่อกี้
แล้วอมยิ้มดีนะ อร่อยด้วย
โพโพลิสใช่ไหม
เออ อะไรคะนี่ ตื่นตื่นตื่นต่อแล้ว